เอาเด้อขันฟังเด้อเกี่ยวผู้ไทยเดี่ยวเกี่ยวก่อนไปเด้อคนเอ่ยโปรดอภัยให้หล่อนคำก่อนตอนสนีสาวนางนองสาวนางนองนางในรูปหลังเกบสง่าสาสวยผมมวยผมนำระหว่างลำเทิงหันมาประสานกันไว้ไทยเดี่ยวบ่มีตา พิษเด้อพี่พิษตะลังขี้ลายผสมอายฝ่ายคุณบุญน้องน้อยบุญน้องน้อยต้อยตำศิลาสาวาสนาได้มาพบได้ประสบในวงแมนบุญพลานาวแม่แนวลำเผากะลำสูงต้นเดียวเด้อยาพี่เสียข้อเกี้ยวได้บอกผู้น้องอายฝ่ายสูงพี่เจ้านี่พี่เจ้านี่พี่คือแนวสูงโกนะโพต้นใหญ่อุปไมยดังน้องคือไม่กินบ่หอมสาวนางนองนางในคนหาสวนจากหาดองความกาตาไปเด้อคนเอ่ยหากินตามพื้นบ้านผสมท่านยศสูงหูแล้วนะว่าเพิ่นโกตัวตำดำกาแนว่าใจนำพาอยากห่วมเตียงเฮียงสอนอดปะนีปะนอมถอนแล้วก็สอนสิได้บออดเด้อพี่อดสะกินบากขอผู้ซ้ำพอหน่วยหวานอดสะกินแม่นบากตาลซ้ำมาเห็นบากพาวอดสะกินบากนาวซ้ำไปพอบักเวอพ่อเออใดพ่อผู้น้ออายฝ่ายคุณพี่เจ้านี่พี่เจ้านี่อดลองกินข้าวปุ้นตังมีพัดหมูกินสักกูตั้งวางได้วางผ่านมาพออดเสียให้ตังหมอร้อนรอไปก่อนหลอนเด้อพี่ร้อนได้มาพบพ่อน้ออายว่าจังไหนไทยเอ่ยไทยไทยเอ่ยไทยเห็นว่าเป็นคนไทยเจ้าจะไหววานอย่าฮีแน่เด้อไทยเอ่ยบ้านหาไผเข้าบ้านยังสิโออาวหาคิดเบิ่งฟ้าคิดเบิ่งฟ้าคิดเบิ่งฟ้าสูงต่ำปานใดยังได้อาศัยดินอากาศดันพันปินฝนจึงเลียนมาให้ขยายลงมาลุมคนเด้อพี่คนจังได้วานกะบ่มีฟ้าอย่างเดียวพี่สายเอ๋ยเป็นคนรูปเหี่ยวสีบ่เกี่ยวความถูกอกนั้นเด้ออกหัวใจของนางระวังมาเห็นพี่ว่าสมศีลนากะหันมาเว้าต่ออดเด้อพี่อดสะกินบากขอบผู้ซ้ำพอมากทันล่องใส่ขันแม่นตังแก้วแนวบอดีสมัยใหม่ให้แก้วแตกแล้วยังสิโออาวหาแท้ดวงจันจากกระดาลาสูงเดียงเด้อยาพี่รัศมีเพี้ยนภายตัวอายดังกันตัวนั่งนี่คือกันกับกระต่ายไม้อยากสมดอกฟ้าบนล่าบ่สมมีแล้วตะนองเงยคอละกะซองมองกะมองรัตนาจันจ่าอยู่สูงมองกะมองรัตนาจันจ่าอยู่สูง เอาหัน กันเว้าซ้ำนั้นละสากลโนตาเอากะละโนสัทธาว่ากันสันนั้นมหันละมาเว้านำกันบันใหม่มีนั่นเลวนั่นเลวไปคนลำไม่ละเป็นบันละบอนเดินพร้อมวานเลี้ยวพร้อมวานแล้วสิพาพี่เดินดงพอน้องอนางลำมายังเดินเสินใหญ่มามาอ้ายสายลำไปตามอุ่นมานั่นเลวเดี๋ยวคนมองไม่ไปตามคนย่างมาเดินซาซาเจ้าว่าหายางกวยแขนเดินซาซาเดินซาซาเจ้าว่าหายางกวยแขนนี่ดีเด้อมาแขนยางนำไปตามคนละสองคนน้องไอ้สายหมอลำเฝ้ายางออกจากหันละมาสมดอกต่างได้ดาวด้านดงว่าละก็คงมาโนเลี้ยงเลยเดินว่าละเสินเสินยังก็ว่าละผู้ดูคอยว่าละซอยว้อยไม่กะไดไพ่เกิดฮีมีนั่นเดือนี่ขนุนมากมีกะไนนี่วางวังเรียบฟังน้ำเรียบฟังน้ำไม่ใหญ่ปกคึมสถานมันงามผู้ลำตานางนองขันมองโดนไม่ก็ย้อยให้แขนย่อนออกจากหานสะวันนี้นี่ละแม่ละสางพอละขอไม่ไล่บงอยู่ตามทรงอยู่ตามทรงกระโดงไงมันสูงขยุงเงียงแง้วแอวอนบินวอนสวรรค์เดอ้ายชมดูสัตว์ป่าออกจากหานสันลีกานี่ละแม่นละนกยังละบินเสียวเสียวตอมนกแขกพร้อมเอียงคู่ขันขันนกแขกพร้อมนกแขกพร้อมเอียงคู่ขันขันละคือกันกับนั่งผู้ห่างไกลไล่บานพอตะวันภาคบ้านเมืองมาพอตะวันภาคบ้านเมืองมายินเสียงสกุณาผู้ลองส่งกลางไผ่เสียงเล่นไหลกองไผ่แก้มนวงทั้งลำทั้งทวงประเสียงอย่างนอพีเสียงนั้นดื้อเสียงไม่อีหลอกน้องทางอายตอบคำตาหวานช้ำตาหวานช้ำมาลำเป็นกูเพราะได้คิดหัวสู้ที่หยาบใหญ่ยังเดินสนเดเดคนส่วนไว้ซาก่อนทอนี้นา